โอ้ย พี่น้องเอ้ย อีกแล้ว ซ่อยเหลือได้พี่น้องเอ้ย ผมเต็มเผาอีกแล้ว โอ้ นี่ ถ่ายเบิ่งใกล้ๆ ปลาเข็ง ปลาค่อ ปลาดุก ปลาหมอ ปลาพูด ปลาปาก ปลาเข็ง โอ้ มีแต่ปลาเข็งกับปลากระเดิด พี่น้องเอ้ย ผู้เบิ่งเอา นี่ครับ ใส่เทื่อที่สองนะครับ นี่ เทื่อก่อนเนี่ย เอาอ่างพี่น้องแล้ว ก็เอาไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานปันพ่อแม่พี่น้องกินครับ กินก็บ่แม่นกินผู้เดียวครับ พี่น้องป้องปายกะปันคือเก่า ใผอยากกินก็เรียนเชิญเด้อครับ เรียนเชิญมาปลดช่วยกันนะครับผม เพราะว่าผมปลดคนเดียวนี่ โอ้ย ครั้งก่อนเนี่ยผม โอ้ย ผมยอมครับผม ผมไม่ไหว เพราะมันปลดใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงครับผม นี่ นี่ เข่งเลยพี่น้องเอ้ย ปัจจุบันน่ะได้ผม ปลาบ่ได้เลี้ยง มันมาเองตามธรรมชาติครับ ผมมีสูตรโคกหนองนาของผมครับ ผมเอาหนังงัวกระดูกงัวทิ่มลงนี่ครับ บ่แม่นผ้าอนามัยคือเขาเว้าได้ มันสิได้กินเลือดกินคาวของอัน แดง แดงครบ โอ้ โอ้ย เอา มาเด้อพี่น้องเอ้ย ไผอยากก็ได้ผู้ เอา เอา เบิ่ง เบิ่ง ส้ม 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 ผู้ โอ้ย เคยเห็นแต่ในเฟซบุ๊กเขาเนาะครับ บัวไล่ บัวเลย ไปอย่างใน อันนี้บัวเลยครับผม เต็มเต็ม เออ แค่นี้ละ พอ